เหลือจะเชื่อ ลูกยางสาวอิตาลีทำสถิติสุดบ้าคลั่งหลังหยิบแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวอิตาลีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเก็บชัยได้ทุกเกมในทัวร์นาเมนต์ก่อนผงาดคว้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ในรอบชิงชนะเลิศ สาวอิตาลีไปฝ่ายเอาชนะตุรกีไปได้แบบสนุก สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และ สิบห้าถึงแปด สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกสมัยที่สองไปครอง นอกจากความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ยังถือเป็นการสร้างสถิติสุดเหลือเชื่อด้วยการไร้พ่ายยาวนานถึง สามสิบหก นัดติดต่อกันตลอดช่วงระยะเวลา สิบหก เดือนจากการลงเล่น สี่ ทัวร์นาเมนต์ ซึ่งพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้หมดทั้ง สี่ รายการใหญ่ประกอบด้วยแชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ แชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า และแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยหนสุดท้ายที่วอลเลย์บอลหญิงอิตาลีพบกับความผิดหวังต้องย้อนไปในเกมที่แพ้บราซิล สองถึงสาม เซตในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำเนียบแชมป์ของวอลเลย์บอลหญิงอิตาลี แชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ แชมป์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า แชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สำหรับทีมลูกยางสาวอิตาลีครองเบอร์หนึ่งของโลกจากการประกาศของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้อย่างเหนียวแน่นด้วยการมี สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า คะแนนทิ้งห่างบราซิลอันดับสองมากถึง ห้าสิบหกจุดหนึ่งห้า คะแนน